ไหม
ใช่เช้าค่ะ
เช้า แล้ว
อ่า
แล้วก็เราก็เลยไปจอดที่หน้า
ใช่ตรงนั้นเพราะว่า
ลอง
อ่า ใช่เพราะว่าหา หาที่จอดไม่ได้ที่มันจะหลบหลบแล้วมีมีปัญหามันบอกว่าต้องเอาร่มด้วย
อืม
อ่า
เพราะเราเข้ามาดูที่จอดก่อนในหมู่บ้านพฤกษาการหนึ่งอ่ะ
ก็เลยไป ใช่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 มันโทรว่าจะจอดตรงไหน แล้วหนูก็ยังถามเลยว่าเนี่ยอ้างหนูแล้วเนี่ย จะไม่เดือดร้อนไม่เดือดร้อนพี่
อืมอืมอืม
เพราะถ้าเกิดไม่เอาพี่ออกมาหนูออกไม่ได้
อืมอืมอืม
เดี๋ยวป้าตามหนู
อืมอืมแล้วพอพอพอมารับ
อ่า
รับไอ้ก้อยที่หมู่บ้านเอารถจอดเสร็จปุ๊บเนี่ย เราดิ่งตรงมาตรงถึงลูกแก
ยังค่ะมัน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 มีแวะช่วงหนึ่งมันมีมันมีแวะช่วงหนึ่งมันอ่า คุยโทรศัพท์มันบอกว่าเดี๋ยวเบาๆก่อนใครโทรมาไม่รู้ค่ะ
อ่า
อ่า ช่วงช่วงที่ที่คุยที่นั่งรถเนี่ย
อืม
ตลอดเนี่ยหนูก็คุยโทรศัพท์แล้วมันก็มีช่างองค์ช่างแอร์โทรหามัน
อืมอืม
อ่า
มาจ้า
หนูก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าตัวหนูเองอะ
มาดูข่าวกับแม่น้อยอุดรสกิดข่าวนะคะ
หนูก็รับโทรศัพท์คุยคุยธุระของหนูที่ว่าจะไปสุโขทัยว่า
มาดูข่าวด้วยกันค่ะ
อ่าใครจะเอาอะไรแล้วหนูก็บอกก้อย
มาดูนะคะ มาดูด้วยกันนะคะ
นี่แกมานัดพี่อย่างเงี้ย
อืม
พี่ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นเลยนะพี่มีเวลา strict มากเลยนะ
ดูข่าวกับแม่น้อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมไปดูต้นต้นฉบับ
อืม
เพราะว่าพี่ขนาดไอ้ส้มอะนัดพี่วันนี้พี่ยังไปไม่ได้เลย
ของเชฟยันนะคะ ไปดูต้นฉบับเชฟยันให้มาก
เออไม่เป็นไรพี่แอมแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่แอมส่งหนูเสร็จแล้วก็ทำอะไรเสร็จพี่แอมไปเลยเดี๋ยวหนูมีคนมารับต่อ
ๆนะคะ แม่น้อยอุดรสกิดข่าว จะพาทุกท่าน
อืม
แต่หนูว่าเอาอะไรไปด้วยไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเดี๋ยวเขาหาว่าหนูว่ามีตังค์แอมก็
มาดูข่าวด้วยกันจ้า
อืม
ถามว่าโหนี่คนไหนของแกอีก
อืม
ไม่ต้องรู้หรอก
อืม
เนี่ยหนูให้ปากคำกับตำรวจและที่หนูไม่บอกไม่อะไรอ่ะคือจริง
คือ
ๆ อ่ะหนึ่งหนูก็ไม่อยาก คือคนมันตายไปแล้ว หนูพูดฝั่งเดียว
อืม
แต่คือทุกคนที่เป็นญาติอะก็ต้องรู้ว่า
อืม
จริง ๆ มันยังไง หนูไม่อยากให้ปากคำแม้กระทั่งว่า เรื่องผัวเรื่องอะไรของเขาที่หนูรู้มาหนูก็ไม่ได้อยากยุ่งนึกออกไหมพี่แต่ตำรวจเขาก็ซักตั้งแต่วันที่สิบสอง
ไม่ต้องคือ คือคือวันนี้ อืม
แล้วสิบสามหนูไป
อืม
หนูไปหนูอยู่ไหน
เราอยู่แถวหนองบัว
อ่า
อืม แล้วก็ไปหนองดินแดงหรือดินอะไรนะไปทางหนองตองตอนอ่ะ
ใครคะ
เออเราอ่ะ
ไม่ไม่หนองไปเอาเสื้อผ้าค่ะ ที่บ้านที่จะกลับโหไทยไงคะจะออกจากทางนี้
อืม อืมอืม อืม
อืม
คือมันปิดไม่ได้คนมันคนมันตายแล้ว
ไม่ไม่แจ้ง
มันเกิดเรื่องแล้วมันไม่ออกมาไม่ได้หรอก
ใช่พี่
รู้เปล่าว่าเช้าเนี้ย เช้าเนี้ย พี่กำลังจะเอาลูก เอ่อคนที่เดินแล้วก็รถคันนี้เนี่ย
มาจ้า มาดูข่าวกับแม่น้อยอุดรสกิดข่าวด้วยกันนะจ๊ะ
โพสต์ คือโพสต์ปุ๊บเนี่ย นักชงนักข่าวทั่วประเทศไทยเนี่ยเขา
มาดูกับแม่น้อยอุดรสกิดข่าว
ดูเฟซพี่อยู่แหละอยู่แล้วเข้าใจ
ไม่แล้วพี่
ค่ะมา
ป่ะ
และแอมอะที่แอมไม่บอกแต่แรกคือประเด็นหลักๆเลย
มา ดูข่าวด้วยกันจ้า
แอมก็พูดกับไอ้ส้มตอนแรกคือแอมกลัวเรื่องรถที่สุด
มันมันมันเรื่องรถมันเราไม่ได้ไปลัก ไม่ได้ไปขโมยมารถมันเป็นรถเอ่อแค่ไม่
ใช่ใช่ สวม
สวมทะเบียนอะไรมันมันไม่เป็นไรหรอก.
แบบที่พี่รู้ ใช่